ชินสแกนโกง สนับสนุนโดย Toyota Corolla Cross GR Sport ไปดูเหตุการณ์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร ไปหลอกสาวพิการให้โอนเงิน 300,000 บาทด้วยกัน มีหนำซ้ำยังย่ามใจโทรไปรบกวนอยู่ตลอดเวลาด้วย เรื่องนี้ชินแฉทุกกลโกง โกงที่ไหนเราไปที่นั่นใน ชินสแกนโกงครับ นางสาวยพานีโจสันเทียหรือนิดอายุ 37 ปี เป็นผู้พิการทางสมองและแขนขาด้านซ้าย เป็นชาวบ้านที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร ทักไลน์มาชักชวนว่ามีโครงการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันไลน์ได้ง่ายๆ แค่กดยืนยันก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีทันที สุดท้ายอีกฝ่ายได้หว่านล้อมให้ผู้เสียหายทำเงื่อนไข จ่ายค่าดำเนินการเป็นเงินรวม 300,000 บาท แล้วชิ่งหนีไป ล่าสุดผู้เสียหายรายนี้ได้นำหลักฐานเข้าร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมต่อกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เบื้องต้นทางพันตำรวจเอกสุวิจักรจันเยี่ยม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ตรวจสอบข้อมูลไปยังพนักงานสอบสวนสภ.นางรองพื้นที่รับผิดชอบ เบื้องต้นพบว่ามีการประสานอายัดบัญชีปลายทางเป็นที่เรียบร้อย อยู่ระหว่างการสอบสวนสถานะเจ้าของบัญชี เพื่อขยายผลการจับกุมขบวนการนี้ต่อไป ขณะที่ผู้เสียหายเผยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้ย่ามใจโทรศัพท์และส่งข้อความมาก่อกวนอยู่เสมอ เพื่อหว่านล้อมให้โอนเงินเพิ่ม แต่เธอไม่หลงเชื่อ พร้อมบอกว่าเงินที่ถูกหลอกไปนั้น เป็นเงินจากการขายลอตเตอรี่ ตั้งใจเก็บสะสมเพื่อสร้างบ้าน ส่วนสาเหตุที่หลงเชื่อ เพราะคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารตัวจริง จึงอยากวิงวอนให้ตำรวจช่วยเหลือติดตามเงินคืนมาด้วย
อยากได้เงินคืนน่ะค่ะ
จับคนร้ายให้ได้
ก็ไม่ใช่ก็ จะทำบ้านด้วยค่ะ ก็บ้านก็ผุๆพังๆก็
บ้านจะพังอยู่แล้ว
ค่ะ อันตรายค่ะ
ฝนด้วย
วันนี้เห็นว่าแก๊งเนี้ยยังติดต่อมาอยู่
ค่ะ
เขามาบอกไว้ประมาณ
ฮะ ก็ เขา
ส่งเงินไป
ค่ะ ก็เขาโทรติดต่อมาเมื่อเช้า แต่ไม่ได้รับสาย ก็
ไม่รับ
เขาส่งข้อความมาค่ะ 160,000 กว่าค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ให้จ่ายเพิ่ม
ให้จ่ายเพิ่ม
ขณะที่พี่สาวของผู้เสียหายอยากฝากถึงคนร้ายว่าทำบาปกับคนพิการสักวันเวรกรรมจะลงโทษ และอยากจะให้ตำรวจติดตามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ส่วนใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ